โย่สวัสดีครับ ผมเชฟ จอร์จชอบทอดไข่เจียว วันนี้ผมจะมาทำ ไข่เจียวสูตรพิเศษนั่นก็คือ สูตรน้ำพริกตาแดงนี่น้ำพริกตาแดงนะนี่คือวัตถุดิบหลักของเราก็จะมีไข่ สองฟอง น้ำพริกตาแดงนิดหน่อยที่มันเหลืออยู่ นี่น้ำพริกตาแดงแล้วก็ ผมก็จะใส่แค่กระเทียมวันนี้พริกผม หมด หรือผมอาจจะเพิ่มพริกแห้งลงไป นี่มีพริกแห้ง ผมเพิ่มพริกแห้งเลยสัก2 เม็ด โอเค ขั้นตอนแรกผมก็จะทำการหั่นพริก แห้ง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ขั้นตอนที่สอง ทุบกระเทียม หรือหอมขาวทุบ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 อันนี้ผมจะไม่ใส่ลงในไข่ ผมจะไปเจียวน้ำมันก่อนขั้นต่อไปเราจะมา ควักเอาน้ำพริกตาแดงครับ ออกให้หมด ได้เยอะอยู่เนาะแล้วก็ เอาไป ขอละลายน้ำก่อน ละลายน้ำนิดนึง เพื่อเป็นการเดี๋ยวถ้าตีกับไข่แล้วมันจะได้ เราไปเพิ่มความเผ็ดจี๊ดไปกับพริกแห้งนิดหน่อย มันแล้วแต่คนอะ ขั้นต่อไปผมก็นี่เลยอัญมณีแห่งท้องทะเลนะ คือผงชูรส ใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากอร่อยมากมันเยอะไป ใส่ลงไป ปรุงรสด้วยผงปรุงรสฟ้าไทย นิดหน่อย ไม่เยอะ รอบนี้ผมจะไม่ใส่น้ำปลานะ ขั้นตอนต่อไป ออกไข่ครับ ตอกไข่ นี่ ดู ตามด้วยกระเทียม โอเค แค่นี้นะครับ อร่อย เมนูนี้อร่อยประมาณ 3 ดาว เอ้ย 3 ดาว 3 ดาว ไม่ถือว่าพิเศษ แต่ก็อร่อย มันมีกลิ่นหอมของน้ำพริกตาแดง แล้วก็มีความเผ็ดซี้ดของพริกแห้ง ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากไปกดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ